สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่รอเรื่องเทพกระบี่มรณะอยู่นะคะ เรามาต่อค่ะ ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามกัน เจี้ยนเฉินนั้นรีบหนีเร็วเข้า ข้าจะถ่วงเวลามันให้เจ้าเอง เสี่ยวเต๋าร้องออกมาทันทีที่เขาดึงกริดเล็กๆออกมา แล้วยกมันขึ้นเพื่อแทงร่างของราชาพยัคฆ์ขนทอง อย่างไรก็ตาม ราชาพยัคฆ์ขนทองระดับห้านั้น แข็งแกร่งเกินกว่าที่เสี่ยวเต๋าจะทำร้ายให้ได้รับบาดเจ็บใดๆ ด้วยความแข็งแกร่งของระดับเซียน แม้ว่ากริดจะถูกแทงเข้าไปในร่างกายของราชาพยัคฆ์ขนทอง ก็ยังไม่เห็นร่องรอยใดๆเลยแม้แต่น้อย หางของราชาพยัคฆ์ขนทองหายไปอีกครั้งเมื่อมันบินไปที่เสี่ยวเต๋า ปาบ เสียงดังขึ้นเมื่อหางของราชาพยัคฆ์ขนทองฟาดเข้าที่หน้าอกของเสี่ยวเต๋า เสื้อผ้ารอบหน้าอกของเขาฉีกขาดเป็นชิ้น ขณะที่อกของเขาก็มีรูขนาดใหญ่ หางที่แข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อ ทุบกระดูกอกของเขาอย่างสมบูรณ์ และทำให้อวัยวะภายในแตกกระจาย เลือดที่ปะปนอยู่กับอวัยวะภายในของเขา ถูกพ่นออกมาจากปากของเสี่ยวเต๋า ขณะที่เขาลอยไปในอากาศสิบเมตร ก่อนที่จะกระแทกกับต้นไม้ เสี่ยวเต๋าเมื่อเห็นเสี่ยวเต๋าในสภาพที่น่าสังเวช ใบหน้าของเจียนเฉินก็ซีดขณะที่เขาก็ร้องออกมาด้วยความตกใจ อย่างไรก็ตามในขณะที่เขากำลังจะไปและก็ตรวจสอบบาดแผลของเสี่ยวเต๋า ราชาพยัคฆ์ขนทองก็ปรากฏขึ้นทันที ถัดจากเขาแล้วก็กัดเขาอย่างโหดเหี้ยม ปากของราชาพยัคฆ์มีกลิ่นคาวเลือดรุนแรงมาก ทำให้เจียนเฉินหายใจได้ลำบากมากในเสี้ยววินาที เจียนเฉินก็ฝืนตัวเองพยายามที่จะหลบ เพราะไม่สามารถทนกับความเจ็บปวดในอก กิ้งลงไปที่พื้น เขาขยับออกห่างจากราชาพยัคฆ์ขนทอง กับสัตว์อสูรระดับห้า เช่นราชาพยัคฆ์ขนทอง เจียนเฉินไม่สามารถตอบโต้ได้เลย ด้วยจิตวิญญาณกระบี่ที่เขาภูมิใจ ไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อราชาพยัคฆ์ขนทองมันก็แสดงให้เห็นว่ามีความแตกต่างกันอย่างมากระหว่างสองฝ่าย พวกเจ้ารีบหนีไป ข้าจะถ่วงเวลาให้พวกเจ้าเอง เจียนเฉินตะโกนใส่หน้ากลุ่มทหารรับจ้างอัคนีข้างหลังเขา ได้ยินเจียนเฉินทุกคนมองหน้ากันอย่างงุนงง แต่พวกเขาไม่ขยับ ยังมีระยะทางอีกค่อนข้างไกล จนกว่าพวกเขาจะสามารถหนีจากเทือกเขาสัตว์อสูรแต่ด้วยความเร็วของพวกเขา พวกเขาจะสามารถเอาชนะสัตว์อสูรระดับห้าได้อย่างไรกัน นั่นคงเป็นไปไม่ได้ เจียนเฉินพวกเราทุกคนที่นี่ มีแต่เจ้าเท่านั้นที่มีโอกาสหนีรอด ข้าจะถ่วงเวลาราชาพยัคฆ์ขนทอง และเจ้าก็รีบหนี แต่จำเอาไว้ว่าแก้แค้นแทนพวกเราด้วย หูป้อเอ่ยออกมาพร้อมกับยกอาวุธของเขาในมือ เพื่อแสดงให้เห็นถึงธรรมชาติที่ท้าทายของเขา ต่อความตายที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่มีพวกเราคนใดที่สามารถสลัดสัตว์อสูรระดับห้าได้ ดังนั้นจึงไม่มีความหวังสำหรับเรา ทุกคนมาขัดขวางราชาพยัคฆ์ขนทอง ถ่วงเวลาให้เจี้ยนเฉินจากไป เมื่อได้เห็นหูปอรีบพุ่งเข้าหา ราชาพยัคฆ์ขนทอง ทุกคนต่างก็มีสีหน้าที่สิ้นหวัง หูปอพูดถูกต้อง ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราจะตายในวันนี้ ในกรณีนั้นทำไมไม่เสียสละชีวิตของเรา ในตอนจบที่น่าตื่นเต้นและปกป้องเจียนเฉิน ทุกคนไปข้างหน้า สกัดราชาพยัคฆ์ฉางหนิงเฟยคำราม ขณะที่เขายกกระบี่ยักษ์ขึ้น และไล่ตามหูปอ เจียนเฉิน อย่าลืมแก้แค้นให้พวกเรา การกระทำที่กล้าหาญของหูปอและฉางหนิงเฟย ดูเหมือนว่าจะระบาดใส่ทหารรับจ้างที่เหลือ หลังจากนั้นพวกเขาก็มีความมุ่งมั่นที่น่ากลัวบนใบหน้าของพวกเขา ที่ดูเหมือนจะท้าทายความตายของตัวเอง และจากนั้นก็ไล่ตามราชาพยัคฆ์ขนทอง เมื่อเห็นว่าสมาชิกทุกคนพุ่งเข้าใส่ ราชาพยัคฆ์ขนทองอย่างไม่เกรงกลัว เจียนเฉินก็ตกตะลึงไปชั่วขณะ พันเขาก็ได้สติ หลังจากนั้นเขาก็พูดว่า อย่าได้สร้างปัญหา ทุกคนวิ่งหนีไป ข้ายังสามารถหยุดมันไว้ได้ชั่วคราว เจียนเฉินเชื่อมโยงกับกระบี่วายุโปยทันที ทำให้ปราณกระบี่จำนวนมากลอยขึ้นมาที่กระบี่อีกครั้ง อย่างไรก็ตามเพียงแค่มองไปที่กระบี่ ทุกคนสามารถบอกได้ว่าปริมาณของปราณกระบี่นั้นอ่อนแอกว่าเมื่อก่อน แม้ว่าทุกคนจะได้เห็นสิ่งแปลกประหลาดที่เป็นกระบี่ของเจี้ยนเฉิน มันก็สายเกินไปที่จะใส่ใจในตอนนั้น เจี้ยนเฉินเร็วเข้ารีบหนีไป อย่าปล่อยให้พวกเราเสียสละตัวเองอย่างไร้ประโยชน์ ฉางหนิงเฟยเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ดวงตาสีแดงเข้มของราชาพยัคฆ์ขนทอง มองไปที่มนุษย์ พุ่งเข้าใส่ด้วยความรังเกียจ อย่างไรก็ตามมันไม่ได้ขยับกรงเล็บทำอะไรเลย หูปอเป็นคนแรกที่ไปถึงร่างกายของราชาพยัคฆ์ขนทอง โดยเสียงตะโกนอันกึกก้อง พลังเซียนในร่างกายของเขาไหลเข้าสู่ขวานศึกของเขา และพันทุบเข้ากับร่างกายของราชาพยัคฆ์ขนทอง อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของหูปอนั้น มันแค่ตัดขนบนร่างกายของราชาพยัคฆ์ขนทองไปเพียงไม่กี่เส้น ในขณะที่เขาเป็นเซียนระดับสูงเท่านั้น มีโอกาสน้อยมากที่จะทำความเสียหาย ให้กับสัตว์อสูรระดับห้าได้มาก ไม่นานหลังจากทหารรับจ้างที่เหลือของกลุ่มทหารรับจ้างอัคนี ก็โจมตีร่างของราชาพยัคฆ์ขนทอง ด้วยอาวุธของตนเอง แต่ก็ไม่มีประโยชน์ นอกเหนือจากหูปอที่ประสบความสำเร็จในการตัดขนสัตว์ออกไปสองสามเส้น ก็ไม่มีใครสามารถทำความเสียหายได้ แต่ราชาพยัคฆ์ขนทองก็ไม่ได้เคลื่อนไหวเลย ใบหน้าของทุกคนซีดเป็นสีขี้เถ้าอยู่นาน พวกเขารู้มานานแล้วว่าความแข็งแกร่งของสัตว์อสูรระดับห้านั้น ยิ่งใหญ่มาก แต่มันก็เป็นเพียงช่วงเวลานี้ที่พวกเขาเข้าใจถึงความแข็งแกร่งของมันอย่างแท้จริง การป้องกันของราชาพยัคฆ์ขนทองนั้น ไม่ได้มีความแข็งแกร่งขนาดนั้นเลย มันเป็นเพียงความจริงที่ว่ากลุ่มทหารรับจ้างอัคนีนั้น ไร้พลังเกินกว่าที่จะทำสิ่งที่สำคัญได้ โฮ ราชาพยัคฆ์ขนทองคำราม ดังเหมือนฟ้าร้องขณะที่มันกวาดกรงเล็บไปข้างหน้า ตะปบสมาชิกที่อ่อนแอที่สุดที่นั่น คือหยุนหยวนเข้าที่หน้าอก หัวใจของเขาถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ทันทีก่อนที่ราชาพยัคฆ์จะหายไปอีกครั้ง ก่อนที่จะไปถึงจุดที่เจ้าตาข่ายยืนอยู่ ปาบ เสียงที่คมชัดดังขึ้นทั่วพื้นที่ ขณะที่ร่างของเจ้าตาไข่ถูกส่งลอยขึ้นไปในอากาศ โดยหางของเสือเช่นเดียวกับเสี่ยวเต๋า หน้าอกของเขายุบตัวลงอย่างสมบูรณ์ เนื่องจากอวัยวะภายในของเขาถูกทุบจนแตกเช่นกัน พี่ใหญ่ เจ้าเสี่ยวไคร้องด้วยความเศร้าก่อนที่จะหันกลับวิ่งเข้าไปหาราชาพยัคฆ์ขนทองด้วยความโกรธ พร้อมกับคำราม เขายกกระบี่ยักษ์ขึ้น พยายามที่จะฟันสัตว์ร้าย อย่างไรก็ตามสำหรับราชาพยัคฆ์ขนทองแล้ว การโจมตีของเจ้าเสี่ยวไคก็เหมือนกับรอยขีดข่วนเพื่อบรรเทาอาการคัน และจะไม่ทำอันตรายอันใดเลย ต่อสู้กับกลุ่มทหารรับจ้างอัคนี ราชาพยัคฆ์ขนทองใช้เพียงการโจมตีพื้นฐานและการกัด อย่างไรก็ตามกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีนั้นไม่มีความสามารถในการต่อสู้ และในช่วงเวลาสั้นๆ สามคนก็ยอมจำนนต่อราชาพยัคฆ์แล้ว เหลือเพียงห้าคนที่เหลือในการต่อสู้ เจี้ยนเฉินรีบไปเร็วเข้า อย่าให้ความเสียสละอันมีค่าของเราสูญเปล่า ฉางหนิงเฟยคำรามเมื่อเห็นเจี้ยนเฉินยังคงยืนอยู่ตรงนั้น เจี้ยนเฉินเจ้ากำลังยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้น รีบไปเร็วๆ โปรดจำไว้ว่าเมื่อเจ้าแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต กลับมาที่ป่าและฆ่าราชาพยัคฆ์ขนทองตัวนี้ และใช้แกนอสูรของมัน หูปอตะโกนก่อนที่บนส่วนบนของร่างกายของเขาจะถูกกลืนลงกระเพาะของราชาพยัคฆ์ขนทองไป ด้วยตัวยึดที่แน่นหนา ร่างกายที่แข็งแรงของหูปอก็ถูกแยกออกเป็นสองส่วน เมื่อราชาพยัคฆ์ขนทองกลืนส่วนบน เมื่อเห็นความตายของหูปอร่างของเจียนเฉินก็สั่นสะท้านด้วยความโศกเศร้า ขณะมองดูสมาชิกทหารรับจ้างอัคนีที่เหลืออยู่ กัดริมฝีปากของเขาด้วยความหงุดหงิด เขาควบคุมกระบี่วายุโปยไว้ในมือของเขา และหายเข้าไปในป่าทันที ในใจของเขารู้ว่า แม้ว่าเขาจะอยู่ข้างหลัง ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เขาจะตายไปพร้อมๆกับคนอื่นๆ เนื่องจากสัตว์อสูรระดับห้าไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถรับมือได้ อย่างไรก็ตามเหล่าทหารรับจ้างอัคนีแต่ละคน ต่างก็ละทิ้งชีวิตของเขา เพื่อขัดขวางราชาพยัคฆ์ขนทอง เพื่อที่เจียนเฉินจะได้มีเวลาหลบหนีนี่เป็นสิ่งที่ทำร้ายเจียนเฉินมากกว่า สิ่งที่ราชาพยัคฆ์ได้ทำกับเขาเสียอีก เขาสู่ป่า เจียนเฉินบังคับให้ตัวเองไม่สนใจเสียงกรีดร้องที่อยู่ข้างหลังเขา ขณะที่เขามุ่งหน้าไปต่อด้วยความเร็วทั้งหมดที่เขามี หญ้าในป่านั้นมีมากมาย และหญ้าที่สั้นที่สุดก็สูงถึงครึ่งหนึ่งของความสูงของเขา ในขณะที่ความเจ็บปวดที่หน้าอกของเจียนเฉินนั้นไม่สามารถทนได้ เขาก็ได้ใช้ต้นไม้เพื่อยกระดับตัวเองไปข้างหน้า เมื่อเขาบินด้วยความเร็วสูงสุด สิ่งนี้ไม่เพียงเร็วกว่าการเดินบนพื้นดินเท่านั้น แต่ยังสามารถหลีกเลี่ยงหนองน้ำด้านล่างได้อีกด้วย โหก ไม่เกินสิบลมหายใจ หลังจากเจียนเฉินหลบหนีเข้าไปในป่า ก็ได้ยินเสียงคำรามของราชาพยัคฆ์ขนทองดังขึ้นดูเหมือนว่าราชาพยัคฆ์ขนทองจะเข้าใกล้เจียนเฉินมากขึ้น ใบหน้าของเจียนเฉินเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อรู้ว่าราชาพยัคฆ์ขนทองต้องกำจัดเหล่าทหารรับจ้างอัคนีไปแล้ว และกำลังกลับมาไล่ตามเจียนเฉิน ราชาพยัคฆ์ขนทองนั้นเร็วมาก แม้กระทั่งก่อนที่เจียนเฉินจะสามารถใช้ความคิดของเขาสำเร็จ เขาก็ได้ยินเสียงแผ่วเบาของราชาพยัคฆ์ขนทองที่วิ่งผ่านป่าทำให้เกิดพายุที่รุนแรง ซึ่งทำให้หญ้าราบลู่ ใบหน้าของเจียนเฉินเริ่มเคร่งขรึม อย่างที่เขาคิดการต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับห้า นอกเหนือจากวิ่งหนีก็ไม่มีทางอื่นที่จะเอาชนะ และตอนนี้ด้วยความเร็วที่น่ากลัวของราชาพยัคฆ์ขนทอง แม้ว่าเขาจะอยากหนี แต่เขาก็ไม่มีพลังอย่าลืมว่าความเร็วทั้งหมดเป็นความพิเศษของสัตว์อสูรประเภทเสือ และยิ่งกว่านั้นก็เป็นสัตว์อสูรระดับห้า พลังเซียนของเขาหมุนวนอยู่รอบกายเขาได้เร็วขึ้น เพิ่มความเร็วของเจี้ยนเฉินขึ้นสามเท่า ตอนนี้เขากำลังออกไปข้างนอก เขากำลังก้าวไปให้เร็วที่สุด เท่าที่เขาจะสามารถทำได้ ในเวลาเดียวกันเขาพยายามอย่างยิ่ง ที่จะคิดถึงวิธีการตอบโต้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลานาน เจียนเฉินก็ไม่สามารถคิดวิธีใดๆได้ เว้นแต่เขาจะเจอคนที่อยู่ในระดับอย่างน้อย เซียนปัตตภีหรือสัตว์ร้ายอื่นที่สามารถต่อสู้กับราชาพยัคฆ์ขนทองได้ มิฉะนั้นเขาจะไม่มีโอกาสหลบหนี ด้วยความเร็วของราชาพยัคฆ์ขนทอง มันไม่นานก่อนที่มันจะไล่ตามเขาทัน อย่างไรก็ตาม โอกาสในการพบเซียนปัตตภีหรือสัตว์อสูรตัวอื่นๆ ในระดับเดียวกันกับราชาพยัคฆ์ขนทอง นอกเขตเทือกเขาสัตว์อสูรนั้น แทบไม่มีเหลือเลย โฮก เสียงคำรามของราชาพยัคฆ์ขนทองนั้นมาจากด้านหลัง คราวนี้เมื่อเจียนเฉินเหลียวหลัง เขาจะเห็นร่างใหญ่ของราชาพยัคฆ์อยู่ในระยะ ยี่สิบ เมตรห่างจากเขา ใบหน้าของเจียนเฉินยิ่งอัปลักษณ์ยิ่งขึ้น เขาไม่กลัวความตาย เขาเคยเสียชีวิตไปแล้วครั้งหนึ่ง ดังนั้นการตายอีกครั้งจึงไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร แต่ว่าในโลกนี้เขายังมีคนที่เขาเป็นห่วงอยู่ ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการที่จะตายแบบนี้เลย ทันใดนั้นราชาพยัคฆ์กลายเป็นภาพพร่ามัว เมื่อพุ่งเข้ามาหาเจียนเฉินจบแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ โอ้เจียนเฉินของพวกเรานะคะ เป็นพระเอกก็คงไม่มาตายที่ตอน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เนาะ เรื่องนี้นะคะ ยาวมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆอาจจะถึงประมาณ สามพัน ตอนเลยนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เดี๋ยวกลับมาพบกับวานได้ใหม่ในตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ สวัสดีค่ะ